วันนี้มาดูเรื่องอะไรคะ
มาดูเรื่องธี่หยดค่ะ
ไปได้บัตรแล้วเราไปกัน
เอารสอะไรคาราเมล
เราไปรอแล้วต้องซื้อป๊อปคอร์นก่อน
เอารสที่หนูชอบกิน
ป๊อปคอร์น มีโปรอะไรบ้างอะคะ
ป๊อปคอร์นตอนนี้ มีเอ่อ สาหร่าย original อันนี้จะอยู่ในเซ็ตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเงินสดหรือว่าสแกนนะคะ
อ่า เงินสดก็ได้ค่ะ
สองร้อยเก้าบาทค่ะ
อันถือกัน อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้มา ฟรี อยู่ในเซตนะคะ ถือก่อน อ่า ได้แล้วนะคะ เราก็ไปเลยค่ะ อันนี้ใครจะหยิบอันนี้ให้แบบนี้หน่อย หยิบตั๋ว
แล้วก็
แล้วก็สแกน โอเค ถูกปะ
เหรอ
อันนี้ อันนี้ ขออภัย เอา เอาต้องเข้าตรงไหน เข้าฝั่งไหนอะคะ อ่าบ่ายสองยี่สิบห้าค่ะ อ๋อ ยังไม่เปิดใช่ไหมโอเค นั่งรอก่อนค่ะ อันนี้ เราต้องหาที่นั่งรอก่อนนะคะ โอเค let's go อันนี้ อันนี้เราดูจบแล้วนะคะ คือแบบว่า เป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ คือแบบว่า ตอนแรกไอเราก็คิดว่า เออ ยังปราบผีไม่ได้ แต่ว่าแบบพอพอไปดูจริงๆมันปราบผีได้ทุกคนคือแบบโคตรสนุกอ่ะ คิดว่าที่แรก
แล้ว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 คาถาสั้นๆ
เชื่อ
no แบบเอาแบบสั้นๆคาถา
วิ่ง วิ่งค่ะ
คาถาปราบผีสั้นๆ
วิ่ง
<laughs>